อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีบอร์ดเจ้าตัวนี้มา รีวิวให้ชมกันเล่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เป็นบอร์ดเอ่อ High Volt Inverter นะครับ ก็คือว่า เอ่อจะเข้าได้ทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ทั้ง เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ Input เข้าไป Output ก็ออกมาเป็น Pure Sine สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และทีนี้ เอ่ออีกชุดหนึ่งก็คือไฟจากโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับนี่สามร้อยสี่สิบ โวลต์ถึง สามร้อยเก้าสิบ โวลต์นะครับที่ ผู้ผลิตระบุไว้นะครับ ก็คือไฟ ดี ซี จากแผงโดยตรงเข้าฝั่งนี้ ออกมาเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ pure sine นะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดของคนไทยนะครับ ออกแบบกันมา ค่อนข้างที่จะเกรดดีเลยทีเดียวเพราะว่าวงจรแน่นมาก C filter ก็ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เบอร์บาร่าเลย ตอนนี้ ทั้งแกนฟิลเตอร์ก็ตัวใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวหลักการทำงานคร่าวๆของมันแล้วกันนะครับสำหรับบอร์ดเจ้าตัวนี้เนาะ ง่ายๆเลยก็คือว่า เอ ซี เอาฝั่ง เอ ซี ก่อนนะครับ เอ ซี เข้าฝั่งนี้ ผ่าน C filter นะครับ แล้วก็ผ่านแกนฟิลเตอร์อีกทีนึง แล้วก็ไปถึงไดโอด bridge นะครับออกจากไดโอด bridge ก็จะผ่าน เอ็น ที ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นวงจร soft start นะครับ ตัวใหญ่เลย เอ็น ที ซี ตัวนี้ทนกระแสได้สูงนะครับ มันจะไม่ค่อยจะเสียง่ายนะครับ ดีกว่าใช้พวก R นะครับ ยังมีวงจรบางรุ่นอยู่ใช้ R กระเบื้องนะครับ มันจะเห็นเสียมาบ่อยแล้ว เอ็น ที ซี นี่จะทำงานได้ดีกว่า เพราะว่ามันจะทำงานตามอุณหภูมินะครับ เอ็น ที ซี นี่ความต้านทานจะสูงในกรณีที่อุณหภูมิต่ำนะครับ ทีนี้พออุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ความต้านทานมันจะต่ำลง เออ ใช่ ความต้านทานมันจะต่ำลงทำให้กระแสไหลเยอะขึ้น มันจะกลายเป็นวงจร soft start นะครับ ตัวนี้นี่พอดี พอผ่านไหลเออไหลผ่าน เอ็น ที ซี ปุ๊บเข้า C filter C filter เอ่อชาร์จประจุขึ้นถึงเกณฑ์ระดับหนึ่ง มันก็จะมีวงจรตัวนี้นะครับ เป็น switching ตัวเล็ก สำหรับผลิตไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกมา ทีนี้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ส่วนหนึ่งจะไปเลี้ยงวงจร ฝั่งนู้น เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ อีกส่วนหนึ่งมันจะมาเลี้ยงเจ้ารีเลย์ soft start ตัวนี้นะครับ เมื่อรีเลย์ soft start ต่อปุ๊บ วงจรก็จะ ทำงานเต็มรูปแบบนะครับ ไฟก็จะเข้าตรงไม่ผ่าน เอ็น ที ซี นะครับ เพราะว่ามันรีเลย์ต่อแล้ว ทีนี้ปุ๊บเข้ามา ก่อนที่จะไปดูเอ่อก่อนที่จะไปดูตัวนู้น เราก็มาดูฝั่งที่เป็น ดี ซี ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี ซี ฝั่งที่เป็น ดี ซี จากแผงนะครับ เข้าโดยตรงจากแผงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สเปคที่ ผู้ผลิตระบุไว้ประมาณนี้นะครับ เข้าจากแผงโดยตรงนะครับ ไฟ ดี ซี วิ่งเข้ามาไม่ผ่านอะไรเลยเข้ามาที่ไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge จะทำหน้าที่ก็คือว่ามันจะทำให้เออมันต่อไฟร่วมกันสอง สองอย่างต่อพร้อมกันได้เลยนะครับมันจะมีไดโอดอยู่ที่จะป้องกันไม่ให้ไฟไฟจากเอ่อ C filter ตัวเนี้ย มันย้อนกลับไปที่แผงนะครับเพราะว่ามันผ่านไดโอด bridge อยู่ก็คือว่าเราต่อร่วมกันสองอย่างได้เลยทีนี้ จากแผงนะครับเข้าไดโอด bridge แล้วก็ยิงตรงเข้าที่ C เลยอ่าทีนี้ก็จะ ไม่มีอะไรมากนะครับฝั่งแผงก็แค่ผ่านไดโอดตัวหนึ่งไดโอดตัวนี้มันก็เปรียบเหมือนเสมือนกันย้อนนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากผ่านไดโอดแล้วก็เข้า C filter เลยอ่าทีนี้พอเข้า C แล้วไฟจะมาอยู่นี่ประมาณสามร้อยกว่าโวลต์นะครับ เข้าสองร้อยยี่สิบโวลต์เปลี่ยนเอ่อบิดเป็น ดี ซี มันจะได้สามร้อยนิดๆนะครับ ทีนี้ก็เอาเป็นว่า เอ่อไฟตัวเนี้ย ถ้ามาจากแผงน่ะให้มันสามร้อยปลายๆนะครับมันถึงจะพอสำหรับผลิต pure sine ออกมานะครับต่อให้เข้า input ตรงเนี้ย สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตรงเนี้ยมันยังต่ำอยู่มันจะ output มันจะไม่ถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์โดยสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรา เอ่อในกรณีที่เป็นกลางคืนเรามีแค่ A มีแค่ เอ ซี input ฝั่งเนี้ยไอ้ฝั่ง output ฝั่งเนี้ยมันจะไม่สมบูรณ์มันจะไม่เต็มสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอันนี้มันก็ เอ่อเป็น ยังไงเป็นหลักการทั่วไปนะครับเพราะว่าบิดมาแล้วมันไฟ ได้แค่สามร้อยนิดๆมันจะไม่เพียงพอผลิตออกมาเป็น pure sine ที่ออกสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอาจจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเดิมผมนะครับผมอธิบายเรื่อง เอ่อหลักการของบอร์ดไฮโวลต์ไว้อยู่เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวมันจะลึกมากก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสมมุติว่าเรามี ดี ซี ฝั่งนี้แล้วปุ๊บ ก็จะผ่านมาที่เอ่อ ไอ จี บี ที หรือว่า MOSFET นะครับ มารอที่ MOSFET ทีนี้ว่าไอ้บอร์ดตัวนี้คือเป็นบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สาม นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันสามนะครับไม่ใช่ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะตัวนี้จะเป็น อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สาม เพื่อผลิตคลื่น pure sine ผลิตสัญญาณป้อนให้ Mos เอ่อ MOSFET หรือ ไอ จี บี ที สร้าง pure sine ออกมานะครับนี่ พอบอร์ดตัวนี้ทำงานอ้าวโฟกัสสิ มันไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมัน โอเคเมื่อบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ผลิตสัญญาณออกมานะครับ มันก็จะส่งไปขับที่ MOSFET หรือ ไอ จี บี ที แล้วทีนี้ก็ ส่งต่อมาที่แกนฟิลเตอร์ตัวนี้อ่าเรามาดูฝั่งนี้กันทีนี้ ส่งต่อมาที่แกนตัวนี้นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น High Pass Filter นะครับกรองความถี่สูงออกเหลือเป็นความถี่เอ่อเป็นความถี่ต่ำเป็น เอ่อ pure sine ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ ไหลต่อมาที่ C filter อ่าคู่นี้มันน่าจะขนานกันอยู่ไม่ก็อนุกรมไม่แน่ใจนะครับ มันจะทำหน้าที่กรองสัญญาณอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ C มันจะกรองความถี่สูงออกนะครับ เหลือแต่ความถี่ต่ำผ่านตัวนี้มา มากรองอีกทีคือฟิลเตอร์ตัวนี้ กรองอีกทีด้วย C ตัวนี้ แล้วก็กรองด้วยฟิลเตอร์อีกทีหนึ่งกรองด้วย C อีกทีหนึ่งก่อนที่จะออกมาเป็น output นะครับ วงจรตัวนี้ออกมาออกแบบมาดีมากฟิลเตอร์หลายชั้นมาก ก่อนที่จะออกมาเป็น output นะครับทำให้สัญญาณ pure sine สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ออกจากบอร์ดตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวสะอาดแน่นอน เพราะว่ามันฟิลเตอร์หลายชั้นมากนะครับ ออกแบบมาดีนะครับ วงจร บอร์ดตัวนี้นะครับ เห็นใช้กันเยอะซ่อมมาก็เยอะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสมสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับ ออกแบบมาดีมากว่างั้น อ่าทีนี้บอร์ดเจ้าตัวนี้เป็นของค่ายไหนก็ดูกันเอาเองนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับค่ายนะ แค่เห็นเข้าท่าก็เลยมารีวิวให้ดูเอ่อให้ดูนะครับนี่ประมาณนี้ อ่า ดูกันเอาเองนะครับว่าค่ายไหนเนาะอ่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับอ่าผมไม่ได้ขายบอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมก็เห็นว่าออกแบบ ค่อนข้างที่จะโอเคก็เลยมารี